กราบสวัสดีทุกท่านครับสำหรับช่อง MKChannel ของวันนี้มันอยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งคุณทุกคนอาจจะสงสัยว่านี่คือ part แรกใช่ไหมเออ นี่คือ part แรก แต่ทำไมมันถึงดูเป็นแบบนี้ คือผมจะเล่าให้ คือเป็นเรื่องที่มันแบบแอบน่าเศร้าอยู่นะ คือแบบ ก่อนหน้านี้เว้ยผมใช้ไมค์ลอย หยุดก่อนครับทุกคน ผมขออธิบายใหม่ ให้มันสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ คือสายไมค์เก่าผมมันพัง ผมเลยไปเอาไมค์ใหม่มา ซึ่งมันเป็นไมค์แบบไร้สาย และเสียงสัญญาณรบกวนมันเยอะมาก ผมเลยไปหาดูดีๆ ผมเจอสาย แบบที่มันเสียบกันจากไมค์เข้าคอมได้ ผมเลยใช้ตรงนี้แทน และอีกอย่างหนึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ผมคือมันแย่มาก คือภาพกระตุกชิบหาย เรื่องภาพไม่สวย ผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากมาย เพราะคอมผมมันกาก แต่ภาพกระตุกเกินไปที่คือผมรับบ่ได้จริงๆ โอเค ไปดูกันต่อแค่นี้แหละ ไป ไปดูต่อ เออ อัดใหม่ก็ได้วะ แต่เอา save เดิมนั่นแหละ ว่าแบบลูกนี้มันโคตรสวยอะ ถ้าเกิดลง shader นี่สวยชิบหาย ผมจะบอกว่าผมทำอะไรไปได้บ้างนะ เออ อันดับแรก ได้เหล็ก เห็นอยู่แล้วได้เหล็ก ได้อาหารมาแล้วนิดหน่อย ตัดไม้มาพอหลายๆ แล้วก็มีบ้านชั่วคราวอยู่นี่ ชั่วคราวนะ ยังไม่ชั่วคราวไม่ใช่ถาวร แต่อาจจะถาวรเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ ที่ตอนนี้ผมขาดคือขนแกะยังไม่มีเลย อุ้ยกระตุกอะ กระตุกอะ ตอนนี้ผมผมยังไม่มีขนแกะ นี่คือตอนนี้ผมไม่มีขนแกะเลย อันดับแรกคือเราต้องหาขนแกะก่อน คือเมื่อกี้แบบไม่นอนนะ ยืน เอ เอฟ เค ข้ามวันไปอ่ะ เออ สิ่งต้องหาตอนนี้คือขนแกะ แต่ไม่เจอขนแกะ เจอถ่านแทน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหมือง พกเพลิงให้พร้อม ลุย ค่อยๆเลาะ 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 ค่อยๆเลาะไปนี่แหละ เฮ้ย มาโล่ดีกว่า โล่ดีกว่า เชี่ย ไอ้ห่าน อืม อืม ตายหาไปซะ พวกกระดูกกระจอก กำลังเกาตายเลย เฮ้ย โอ้ แม่สาวน้อย creeper ให้ตายเถอะ เอาไงล่ะ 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 โอ้ย skeleton ก็มาอีก โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย เชี่ย จะบูมแล้วกู เอ้ย ตุ้มไอ้ฮะ ไม่ตายอีก ควย อืม อืมตายหาซะ จะขึ้นไง โอเคทางขึ้นยังไม่โดนระเบิด ชิป ทอดกูก็มีน้อยเหลือเกิน ว้าว ดูสวยงามดีนี่ สำรวจสิ โอ้ creeper เอ้ย ซอมบี้ ตายหาไปซะ ไอ้ห่าอีกแล้ว ตีสิ ไอ้ห่าพังคามือกูเลย โอ้กูจะตายซอมบี้ ตายหาไป ขึ้นไปก่อน อุปกรณ์พัง อุปกรณ์พัง ขึ้นไปก่อน ขาค้าใหม่ โอ้ยจะตาย จะตาย จะตาย ฮะ จะมืดแล้วเหรอ โอ้ยยังหาคนแก่ไม่ได้เลย ให้ตายเถอะ รีบกลับบ้านก่อน มืดแล้ว monster เกิดแล้ว โอ้ย ชิบหาย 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 มันมาซวยอะไรขนาดนี้ กลับบ้าน กลับบ้าน ฮิว จะตาย โอเค ผมขอนั่ง เอ เอฟ เค ตรงนี้ไปเรื่อยๆกัน ผมขอ เอ เอฟ เค ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเช้าไป ตัด
In audio. In audio. In audio. In audio.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เช้าแล้ว แล้วก็ เออ ผมลืมบอกเป้าหมายคลิปนี้ไปเลยนะครับทุกคน เป้าหมายคลิปนี้คือการหาขนแกะและทำเตียงให้ได้ เอาไงครับทุกคน เป้าหมายคลิปนี้คือทำเตียงให้ได้ ใช่ ทำเตียงไม่ได้คลิปนี้ไม่จบ ไป หาแกะกัน โอ้ เช้าสดใสจริงเลย ยังคาบขวาน ไม่ไม่เป็นไร คาบเอาตัวคาบไปด้วยก็ได้วะ ขวานก็ขวาน ปกติ ดาบเอาดาบเหล็กแล้วกัน มีเหล็กก็ใช้หน่อย นี่ปลดล็อกเลยปลดล็อกชิเมนต์ ต้องทำอีเตอร์เลยก่อนถึงจะอันนั้น แต่ผมครับดาบมาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเชื่อผมดิ ใช่ เพราะว่ามันอุ้ยมันต้นไม้ต้นนี้มันแปลกๆเฮ้ยทุกคนผมไม่ยุ่งกับต้นนี้นะมันเกิดแปลกๆวะ โหจัง how ซูมได้โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องส่องทางไกล ผมเจอเป้าหมายแล้วทุกคนอยู่นู่นอยู่นู่นเลยไป เฮ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โอ้แหลกแหลกแหลกทุกคน โอ้ โชคดีโชคดี โชคดี enjoy ครับผมตัดให้หมดตัดมาให้หมด มันว่าคลิปนี้จบเร็วกว่าที่คิดไหมฮะ ตัดมาให้หมดอุ้ยแกะเยอะเยอะเยอะสวยสวยสวย อุ้ยทุกคนเห็นหมูตรงนั้นไหม ตอนนี้เรายังไม่มีแครอทนะ มันก็แปลว่า เราจะ ยังไม่เพาะพันธุ์เลี้ยงหมู หยุดความคิดของคุณนั้นไว้ผมไม่ให้พวกคุณนั้นดูภาพที่มันอาจจะดูโหดร้ายไปไหนก็ตามเพราะฉะนั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมได้ทำการ พาหมูไปส่ง ถึงที่แล้วกันนะไป ตักไว้ก่อนถังนม อุ้ยไก่เนื้อไก่ไม่เห็นลองเลย มีซีดปะ จะไปลอกกลับบ้านไป อันนี้พวกไก่ ข้อไก่ก็ใหญ่หน่อย เก็บดินมา อย่าขวางทาง วู้ฮู้ดิ สมพันธ์หน่อยสมพันธ์หน่อยไหนก็มีซีครบแล้วไป ได้ดูไก่ไหมได้ว่ะ ความก้าวหน้าทาง การเกษตร เดี๋ยวทุกคนจำพิกัดไว้นะ นี่คือพิกัดที่ไก่อยู่ตอนนี้นะ พิกัด x ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดจุดแปดเจ็ดเก้า y แปดสิบแปด z สี่สิบจุดสามหนึ่งแปด นะทุกคน ช่วยจำไว้ช่วยจำไว้เดี๋ยวจะมา ไข่ฟักไข่ เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าในอนาคตเราจะกลับมานะทุกคนจำไว้นะ ว่าแต่หมูเมื่อกี้ที่มีปลาร้าอยู่ไหนอยู่นี่ไง ไม่ปิดชีพนายหรอกแต่ขอขนนายเยอะๆขนมาก็จะเอาเลยขนเนี่ยขนแกะ ฟักทองด้วยเอาไปปลูกที่บ้าน ให้เมนูมาแล้ว พายฟักทอง กับเมล็ดฟักทอง เฮ้ยทุกคนตรงนั้นน่าไปสำรวจดีนะ เอาว่าผมขอเก็บไว้ part หน้าแล้วกันนี่ biome นี้ หิมะนี่เดี๋ยวขอเก็บไว้ part หน้าแล้วกันในการไปสำรวจนะเออ มันจะมี content มันจะมี content หน่อยเออ ไม่นานจะอันนั้น ครับเตียงได้แต่ว่าเราก็จะจบคลิปนี้นะแต่ผมก็จะอย่าเพิ่งยังไม่ craft หรอก ก็จะไปเผาเนื้อก่อนอุ้ย ทำกล่องเก็บของหน่อยก็ดี ไว้ตรงหัวเตียงเลยเหรอก็จะเกินไปนะ ตรงไหนดี เตียงเอาไว้นี่ <laughs> เตียงไม่อยู่มุมอับจังวะ ก็ขุดเพชรเควางกล่อง และที่เก็บของละเก็บหญ้าเก็บพวกนี้อะไรไม่สำคัญเก็บให้หมด อ่า หินก็เยอะเกิน ฟักทองก็เก็บดินก็เก็บ เอ่อ ไม้ก็เยอะเกินเก็บไว้ทำบ้านเออ อุปกรณ์ไว้ทำบ้านคันธนูเก็บให้หมด อะไรรู้สึกไม่จำเป็นเก็บให้หมดอาหารเอาออกมาโล่ออกมา โอเค เออลืมไม้ครับเตียงไงล่ะไม่มี ขนแกะอีกโอ้ยจะครับเตียงไงไม่เอาขนแกะไม่เอาไม้ ไง ได้แล้วทุกคน เตียงสีขาว แต่ในใจอยากได้สีแดงมากกว่า เออช่างมันเถอะ แต่ยังไง เฮ้ยตั้งจุดเกิดแล้วเว้ยโอเคทุกคน เพราะว่า part นี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเราทำตามภารกิจ part นี้เสร็จแล้วนั่นคือการตามหาขนแกะและสร้างเตียงนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye มาดูกันว่าคอนเทนต์นี้จะทำได้กี่ อี พี และจะขยันทำขนาดไหน <laughs> จะขยันทำขนาดไหนเออ ไปจบคลิปบ๊ายบายเจอกัน part หน้านะจ๊ะบาย